อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามา test วัตต์ ไอ เอ็ม เอส กัน class D mini class D นี่เป็น load แปดโอห์มนะครับวัดความร้อน นี่ไฟ ยี่สิบเก้าโวลต์ ดู ความถี่ หนึ่ง เค Input ตอนนี้ หนึ่งจุดห้า โวลต์เราจะไม่เร่ง volume ลองเร่ง volume ก่อน อ่า peak ละลดลงมา อยู่ที่ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับ output ดูไฟตก เหลือ ยี่สิบหก โวลต์ อ่า มานี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามโวลต์อ่ะ เรามาลองคำนวณ กำลังวัตต์จะได้เท่าไหร่ ยี่สิบสาม กำลังสองหารด้วยแปด หกสิบหกวัตต์ ที่แปดโอห์ม